ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโปรเซสเซอร์ Ryzen เจ็ดพัน Series เนี่ยมันทำประสิทธิภาพออกมาได้อย่างน่าประทับใจนะครับ ก็คือมันแรงนะพูดง่ายๆแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ มันไม่ได้แรงอย่างเดียวมันร้อนด้วยเช่นกันนะครับ คุณสามารถใช้ชุดน้ำสองตอนอะไรกับมันก็ได้ สองร้อยแปดสิบ ก็ได้ แต่ว่าคุณก็ยังคงจะเห็นอุณหภูมิ Full Load ในช่วง เก้าสิบ องศาอยู่ดีนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะเห็นนะไอ้ ซี พี ยู เก้าสิบ องศาถ้ามันอยู่กับชุดน้ำแล้วเนี่ย แต่ว่า เอ เอ็ม ดี เขาทำให้เป็นเรื่องปกติได้นะครับ กับ Ryzen เจ็ดพัน Series ตัวใหม่ จริงก็ไม่อยากแขวะ เอ เอ็ม ดี อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า Intel มันก็ไม่ต่างกันนะ เจ็ดสิบสาม มันก็ร้อนพอๆกันนะครับ ตัวเลข เก้าสิบ องศาเนี่ยถึงแม้ว่าแบรนด์ต่างๆ เขาคิดว่ามันเป็นอะไรที่ก็ปกติอ่ะก็มันยังคงใช้ได้ มันออกแบบมาให้ใช้งานในระดับนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราใช้คอมมาเนี่ยเราเห็นเลข เก้าสิบ ก็คือมันใกล้จะน้ำเดือดแล้วอ่ะเราก็คงไม่สบายใจใช่ไหมก็เลยต้องมาหาวิธีอะไรต่างๆ ให้มันลดได้มากที่สุดทำยังไงบ้างก็แล้วแต่คนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการผ่ากระดองหรือว่า remove ไอ เอช เอส ไอ integrated heat spreader เพื่อให้ตัวซิงค์เนี่ยมันสัมผัสกับ die ของ ซี พี ยู โดยตรงเป็นการแบบลดไอการอั้นความร้อนไปได้อีกระดับหนึ่งนะครับ และล่าสุดนี้นะครับ ไอเจ้าแห่งการผ่ากระดองอะครับ อย่างนาย der8auer นะครับ D E R แปด A U E R นะครับ ไอตัวเนี้ยเขาเป็นคนที่ ชาวเยอรมันคนที่เขาขายอุปกรณ์สำหรับผ่ากระดองง่ายๆตามบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผมยกให้เขาว่าเป็นเจ้าแห่งการผ่ากระดองละกันนะครับเขาเนี่ยมีการออกแบบชุด water block เข้ามานะครับ โดยที่ water block ตัวนี้จะมีการสัมผัสกับไอตัว die ของตัว ซี พี ยู โดยตรงไม่ผ่านกระดองอีกต่อไปนะครับ โดยจะใช้ชื่อว่า Micro Direct Die Block เลยนะครับ มันเองจะสัมผัสกับ chiplet ของ Ryzen เจ็ดพัน นะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ผู้ใช้เนี่ยยังต้องมีการใช้อุปกรณ์อื่นๆ ของเขาเข้ามาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไกการล็อกแบบใหม่นะครับ แล้วก็ Heat Spreader ตัวใหม่ที่นาย der8auer ออกแบบมาใช้งานคู่กันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณจะซื้อตัวนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนอยู่ สองถึงสาม อย่าง แล้วแต่ความต้องการของคุณนะครับ ไอตัว water block เนี่ยครับมันถูกผลิตโดยเครื่อง milling อย่างดีเลยนะครับ ก็คือ ซี เอ็น ซี ทำให้หน้าสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยมันเรียบเนียนมากนะครับ สัมผัสกับตัว die ได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็การออกแบบของตัวดีไซน์เนี่ยยังมีไฟ อาร์ จี บี อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ เอาใจคนทั่วๆไปที่ยังแบบตามสไตล์ อาร์ จี บี กันอยู่นะครับ แต่พอเขาเอาไอ้ เอ ไอ โอ ตัวดังกล่าวเนี่ยมา modify เปลี่ยนชุดบล็อกอะไรต่างๆ มาเป็นบล็อก Micro Direct Die Water Block ของเขา ก็ทำประสิทธิภาพได้น่าประทับใจเลยนะครับ โดยที่เขามีการแบ่งให้ดูนะครับว่าใช้ accessory แต่ละอย่างของเขาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือมีการเปลี่ยนตัว Heat Spreader ของตัว ซี พี ยู เพียงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ ลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบ องศาปลายๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็มีการใส่ offset bracket ดันองศา ซี พี ยู ให้มันเสมอกันมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ลงมาเหลือ เจ็ดสิบ ต้นๆ จาก เก้าสิบ นะครับ เสร็จแล้วสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือเอาไอตัว micro direct die water block ตัวนี้ไอตัวที่ผมพูดถึงทั้งหมดเนี่ยครับ มาใช้งานนะครับ อุณหภูมิลงมาจาก เก้าสิบ เหลือ หกสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะครับ หายไป ยี่สิบห้า องศาคุณคิดดูดิ แสดงว่าจริงๆแล้ว ซี พี ยู ตัวนี้มันไม่ได้ร้อนอะไรนะครับ ถ้าเจอ sink ดีๆหรือความร้อนดีๆเนี่ย มันมี potential อีกเยอะเลยนะครับ เอ่อ ซี พี ยู ตัวที่ใช้ทดสอบนะครับ ก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ โดยมีการ โอ ซี ไปที่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ใช้ไฟเลี้ยง หนึ่งจุดสาม โวลต์ นะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ทั้งหมดนี้ก็สรุปได้ง่ายๆนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเปลี่ยนระบบระบายความร้อนมาใช้ Direct Die ก็คือสัมผัสกับไอตัว chiplet โดยตรงเนี่ยครับ ก็จะลดอุณหภูมิได้ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ นัก overclock ทั้งหลายก็จะชอบนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาจัดว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับการ overclock ทำให้ headroom ในการปรับแต่งเพิ่มไฟต่างๆทำได้เยอะขึ้นนะครับ หรือถ้าคุณไม่อยาก overclock ก็ตาม คุณก็จะยังคงได้ประโยชน์จากฟีเจอร์ พี บี โอ หรือว่า Precision Boost ของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ ฟีเจอร์นี้ง่ายๆเลยนะครับ เวลาคุณปรับตั้งให้มัน auto ไว้อะครับ มันก็ทำการ detect ว่าโหลดของคุณมันอยู่ประมาณไหน อุณหภูมิอยู่ประมาณไหน แล้วมันก็ทำการ overclock ปรับ boost clock ขึ้นไปให้เหมาะสมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอการที่ลดลงมาจาก เก้าสิบ เหลือ หกสิบห้า เนี่ย มันมีผลกับทุกคนอย่างแน่นอน